同学们好สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนของเรานะลูกสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซือจะพานักเรียนมา สรุปเนื้อหานะ ในส่วนของการบ้านหรือจั่วเย่ของเราที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ และก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนในส่วนของเชิงสือกันก่อน พร้อมแล้วไปกันเลย มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะนักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าคำนี้อ่านว่ายังไง อ่านว่ายังไงคะลูก คำนี้ คุ้นไหมคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าจี จีคำนี้นะคะมีความหมายว่ากี่หรือว่าเท่าไหร่นะคะลูกคำต่อไป คำว่า 睡睡ชื่อเว่ย睡睡睡ในที่นี้มีความหมายว่าไงคะ ขวบปีนะคะ睡มีความหมายว่าขวบปีนะลูก โอเค ไปดูคำศัพท์คำต่อมากันเลยนะคะ คำว่าจีคำว่าช่วยเมื่อรวมกันแล้วจะมีความหมายว่ายังไงคะจี睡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 มีความหมายว่ากี่ขวบกี่ปีนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูคำศัพท์อีกคำหนึ่งคำนี้อ่านออกเสียงว่า เล เล เลเอ เล เลในที่นี้มีความหมายว่าแล้วนะคะ เป็นคำที่ใช้กับประโยคที่เสร็จสิ้นแล้ว หรือว่าใช้วางเป็นประโยคคำถามก็ได้นะคะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า โตตะ โตตะ โตตะมีความหมายว่าอะไรลูก อายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในการใช้ประโยคนี้จะใช้ถามผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 13 ขวบขึ้นไปใช่ไหม โอเค เรามาลองสะกดคำดูซิ คำว่าจีนะคะมีตัวอะไรบ้างพยัญชนะคือตัวจีนะคะแล้วสระ เดี่ยวสระอีใช่ไหมคะผันด้วยเสียง ชงเตี้ยวหรือว่าวรรณยุกต์นะคะเสียงที่3ใช่ไหมคะลูก จี อีจีอันนี้เป็นการอ่านสะกดคำโดยการรวบเสียงวรรณยุกต์นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาไล่เทียบเสียงมาลองดูนะคะ G E G อันนี้คือเสียงที่1เสียงที่2 G E G เสียงที่3 G E G และเสียงที่4 G E G คำว่าจีที่มีความหมายว่ากี่หรือเท่าไหร่นะคะอ่านเป็นเสียงที่3นะคะ G E G ต่อมา คำต่อมาคำว่าช่วยช่วยมีตัวอะไรบ้างดู พินอินนะคะหรือพยัญชนะในภาษาจีนมีตัวชื่อและก็สระ อุยนะคะสระอุยนี่เป็นสระเดี่ยวหรือสระผสมลูก สระผสมนะคะเก่งมากเลยและก็เสียง วรรณยุกต์คือเสียงที่4นะคะ ชื่ออุยช่วย ชื่ออุยช่วย ไหนลองอ่านตามเหล่าซื้อนะคะ ชื่ออุยช่วย เก่งมาก ต่อมาเรามาลองเอาทั้งสองคำนะคะสะกดไปพร้อมๆกันนะคะรวมกันนะคะคำว่าจีกับคำว่าชุยนะคะสะกดอ่านตามเหล่าซื้อได้เลยนะคะ จีอีจี ชื่ออุยชุย จีชุย จีอีจี ชื่ออุยชุย จีชุย 几岁跟我读อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ几岁这么好厉害เก่งมากค่ะลูกโอเค几岁แปลว่าอะไรคะกี่ขวบนะคะกี่ขวบหรือกี่ปีนะคะเป็นการถามอายุสำหรับเด็กนะคะ และอีกคำนะลูกคำว่าเลนะคะเล มีตัวอะไร พยัญชนะคือตัวเลนะคะแล้วก็สระเดี่ยวสระเอไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะออกเสียงว่า เล นะคะเลนะคะเสียงสั้นๆนะคะเลเลเอเล คำต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นการถามอายุเช่นเดียวกันนะคะลูกมาดูซิคำนี้นะคะคำว่าโตต้านะคะสะกดยังไงนะคะดูคำว่าตัวกันก่อนเลยนะคะ เต อูตัว เตออูตัว เสียงที่หนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะตัวนะคะคือเสียงที่หนึ่งเตออูตัวดูตัวคำว่าต้านะคะเตอ อะ ตานะคะเตออะตานะคะ ตัวตา ตัวตาตัวตาในที่นี้นะลูกก็เป็นการถามอายุเช่นเดียวกันนะคะแต่จะเป็นการถามอายุ ที่แตกต่างกันกับจีซุยยังไงเดี๋ยวไปดูกันเหล่าซือจะอธิบายและยกตัวอย่างให้ดู แต่ก่อนอื่นก่อนที่เหล่าซือจะไปอธิบายนะคะในส่วนของ ตัวต้ากับจีซุยนะคะเหล่าซือจะพานักเรียนมาแต่งประโยคก่อนนะคะและแน่นอนนักเรียนอาจจะเข้าใจไปในตัวเลยนะคะ เจ้าจู้นะคะคือการแต่งประโยคนะคะหรือว่าสร้างประโยคนั่นเองมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ คำว่าจีซุยนะลูก นักเรียนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าจีซุยนะคะมีความหมายว่ากี่ขวบนะคะแต่เมื่อ เรา เอาคำว่าเลไปตบท้ายนะคะแล้วก็เติม question mark นะลูก นั่นจะเป็นคำถามทันทีนะคะอย่างเช่น你几岁了你几岁了นะคะ你几岁了ในความหมายนี้นะคะมีความหมายว่า เธอกี่ขวบแล้ว เธอกี่ขวบแล้วนี่ แปลว่าคุณนะคะ คุณ หรือว่าเธอก็ได้นะคะแล้วแต่รูปประโยคนะลูก และประโยคอีกต่อมานะคะประโยคถัดมาประโยคว่า他几岁了他几岁了เขากี่ขวบแล้วนะคะ อีกประโยคนึงนะคะคำว่าโตต้านะคะนะถึงแล้ว โตต้านักเรียนทราบอยู่แล้วว่าอายุเท่าไหร่คำว่าตัวต้าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันถามถึงอายุเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าหากว่าอยากให้มันเป็นประโยคคำถามที่ smooth ขึ้นนะคะเป็นประโยคคำถามที่ สุภาพมากขึ้นนะคะเราก็เพิ่มคำว่าเลเข้าไปนะคะแล้วก็เติม question mark นะลูกก็จะเป็น ประโยคที่ถามว่า你多大了你多大了คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ นักเรียนลองอ่านไปพร้อมกับเหล่าซืออีกครั้งนะคะ你多大了你多大了นะคะแปลว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้ว你多大了เราซื้อขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะในส่วนของการแต่งประโยคนะคะในการแต่งประโยคคำถามนะคะลูกเราควรที่จะมี ประโยคประธานนะคะประธานก็คือนี่นะคะหรืออีกประโยคนึงคำว่าทาอย่างเช่นตัวนี้นะคะคำนี้ประโยคนี้นะคะลูกอ่านออกเสียงว่าทาตัวตาละนะคะ ทาตัวตาละนะคะ มีความหมายว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของการแต่งประโยคนะคะในภาษาจีนนะลูก โอเคหลังจากที่เราได้ทำการทบทวนเชิงสือแล้วก็ประโยคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นการถามใช่ไหมลูกเป็นรูปประโยคของการถามนะคะถามเกี่ยวกับอะไรเอ่ยอายุนะคะอ่ะและสำหรับคลิปสัปดาห์นี้นะคะเราซื้อจะพานักเรียนมาทำการตอบคำถามนะลูกดังนั้นนะคะเราซื้อยกตัวอย่างนะคะเป็นการถาม A B นะคะ A นะคะเป็นคนถาม B เป็นคนตอบนะคะนักเรียนมาดูไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยนะคะประโยค A นะคะถามว่า你几岁了你几岁了你几岁了แปลว่าอะไรนะคะลูก เก่งมาก你几岁了แปลว่า คุณกี่ขวบแล้วเธอกี่ขวบแล้วนะคะอันนี้เป็นการถามอายุสำหรับเด็กนะคะที่อายุไม่เกิน12ขวบนะคะลูกและในส่วนของข้อ B นะคะ B นะลูกเป็นคนตอบเราจะตอบว่ายังไงมาดู เขาถามหนีนะคะเราก็ต้องตอบวอนะคะหนีแปลว่าคุณนะคะถ้าหากว่าจินตนาการนะคะมีคนสนทนากับเรานะคะเขาถามว่านี่เธออายุเท่าไหร่กี่ขวบอะไรเงี้ยเราก็ต้องตอบว่าฉันนะคะฉันในภาษาจีนนะคะเรียกว่า我นะคะ我ดังนั้นประโยคนี้นะคะเราซื้อยกตัวอย่างนะคะ我六岁了我六岁了我六岁了มีความหมายว่าฉันอายุ6ขวบแล้วนะคะลูก และประโยคต่อมานะคะ A B เหมือนเดิมนะคะA ถามว่า你多大了นะคะ你多大了แปลว่าอะไรคะ คุณอายุเท่าไหร่นะคะแต่ประโยคนี้เราจะใช้ถามกับคนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ขวบขึ้นไปนะคะ ถ้า 13 แล้วเนี่ย 13 14 เนี่ย เราจะใช้ประโยคนี้นะคะ你多大了นะคะ คุณอายุเท่าไหร่ อ่ะ มาดู part B นะคะ B ตอบว่าอะไรคะลูก 我13年了我13年了我13年了มีความหมายว่า ฉันอายุ 13 ปีแล้วนะคะสังเกตเห็นไหมการตอบต่างกันนะคะ มันต่างกันยังไงคะเอามาดูนะคะ อันนี้เราซื้อจะสรุปให้เลยนะคะ ทั้งหมดนะลูกมาดูประโยคนะคะ ในการถามเด็กก่อนนะคะ รูปประโยคคำถามนะคะ part A นะลูก你几岁了你几岁了คุณหรือเธอกี่ขวบแล้ว กี่ขวบกี่ปีแล้ว อันนี้นะคะสำหรับถามเด็กนะคะที่อายุไม่เกิน 12 ขวบ ถูกต้องไหม และในการตอบนะลูกดู part B นะคะ ถาม你ตอบ我นะคะ ถามคุณตอบฉัน และตามด้วย อายุเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวอย่างเหล่าซื่อนะคะ ยกให้ดูนะคะ我6岁了นะคะ และในการตอบนะคะสำหรับเด็กนะคะลูก เราจะลงท้ายด้วยคำว่า岁了นะคะ岁了ก็คือ ขวบปีแล้วนะคะ อันนี้มีความหมายตายตัวนะลูก และอีกประโยคคำถามหนึ่งนะคะที่เรารู้กันแล้วนะคะ มีความหมายว่า คุณอายุเท่าไหร่ เธออายุเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นการถามอายุเช่นเดียวกัน แต่ว่าอะไรคะ จะใช้ถามคนที่มีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ลูก 13 นะคะ 13 ปีขึ้นไปนะคะ13 ปีขึ้นไปเราจะใช้คำถามคำนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะทราบว่าเขาอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยว่า你多大了你多大了นะคะ คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ และในส่วนของการตอบนะลูก part B นะ การตอบถาม你ตอบ我เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าถาม多大นะคะลูกเราต้องลงท้าย ต่อจากอายุนะลูก เราจะลงท้ายด้วย年了นะคะ เมื่อกี้นะลูก岁了อันนี้เป็น年了นะคะ ดังตัวอย่างนี้เลย你多大了คุณอายุเท่าไหร่แล้ว part B ตอบ我13年了我13年了ฉันอายุ 13 ปีแล้วนะคะและใครที่อัดคลิปส่งเหล่าซือแล้วนะคะ ใครที่อยากจะตรวจว่า เอ๊ะ เราตอบถูกหรือเปล่านะ สามารถเช็คดูได้ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะลูก inbox มาถามเหล่าซือได้นะ และสำหรับใครนะยังไม่ส่ง作业เหล่าซือก็รีบส่งซะนะลูกนะ และใครยังไม่เข้าไลน์กลุ่มภาษาจีน สามารถสแกน QR code ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับเนื้อหาวันนี้เหล่าซือไม่มีอะไรเพิ่มเติมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคลิปถัดไปนะ เราจะมาลงเนื้อหาอื่นกันแล้วนะคะลูก แต่ยังไงก็อย่าลืมเนื้อหาเดิมที่เราเคยเรียนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเหล่าซือจะมีควิซด้วยนะคะ โอเค หวังไว้ว่าเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า บ๊ายบาย โอ้ย